ยาย
แม่นหยัง
ขอโทษแน่
สิกินหยังบัดนี้ โอ้ย ของข้าวแล้วก็ของหวาน เอากิน ต้องกินผลไม้นำเด้อลูก
ได้อยากกินน้ำ
อืมยายซื้อของแกงมากับสาคูข้าวโพดมา
นะ
เห็นเอี้ยกินก็อยากนำเด้อบัดเจ้าของอิ่มแล้วเอาไปกินนำเอี้ยเอี้ยป้อนไปอ้าปากอืมอ้าปากให้เอี้ยป้อน <laughs> แซ่บบ่บาน
แบบ
เอาอีกไหม
อ๋อข้าวโพดแซ่บแล้วคู่ข้าวโพดแซ่บไม่เหนียง
นี่มันหยังลูก
นะ
อิหยังเกาะ
ย่างไม่เหนียง
เป็นเป็นตาให้กินข้าวนำบ่สูมาทวงว่ายายมีเหนียงแหมอีหล่า <laughs> ยาย ยายมีเหนียงอีหลีติ
เอ็มบอ
เด็กน้อยสองคนนี่แหมโอ้ย
ยายมีเหนียงเป็นสามชั้นคุณเนาะนี่เล่น
มีเหนียงแล้วมันจังงาม
แม่ย่าไม่เหนียงสามสันตักน้อยสิเป็นสี่สันแล้ว
โอ้เนาะให้กำลังใจยายแหน่อายยายมีจักซั่น
สาม
ตักน้อยสี่สี่ห้าหกแล้ว
แม่นแล้วก็พาแต่ยายกินข้าวแลงยายว่าบ่กินพวกอีหล่าก็มีแต่พากันหิว
บอก
ยายก็อยากนำมันตัวบัด
ยายบ่ไปซื้อกุ้งมาให้
แม่
เสียใจ
อิหยังก็ลูก
ยายบ่ไปซื้อกุ้งมาให้
โอ้ยรถออกบ่ได้เบิ่งดูเขาจอดตันขวางเลยไปจอดทางในบัดนี้
กระบอกให้เขาออกให้ต่อ
อัน
เนาะแย่
ไปหาไปหาพ่อเจมส์สนุกไหมลูก
นางอันนั่นแมว
สนุกครับ
สนุกเหรอลูกนอนกับพ่อเจมส์กี่คืน
นาง
ไปหนึ่งคืนครับ
อ๋อนอนหนึ่งคืน
ไม่อยากกลับเลย
ไม่อยากกลับเลย สวยด้วยใช่ไหมมันสวยใช่ไหมกาแฟบ้านย่าอืมไปหาพ่อเจ
ครับ ผมจับ จับปูได้เกือบสิบห้าตัว แต่ว่ามันตายไปหลายตัวมาก
โอ้ โอ้
อิหยังงั้นน่ะอิหยังนี่
อือน้ำลายน้ำปู
อืม
มื้อนั้นเอามาจีเองหอดก็ว่าแสบขมกับขม
ไปเมื่อที่ฝนตกกันบ่อีหล่าไปจับมันบ่
แม่น
อืม
แสบก็ไม่แสบบ้านเฮาคือบ่แสบที่ยายบ่แม่นปู
บ้านเฮาบ่แซ่บติบ้านไหนสิแซ่บซั่น
บ้านพ่อเจ
ชึบ ตีกอบละตีกอบละ <laughs> จึ๊บ พูดน่ะ อืม
ใกล้ฮอดจูฮอดผู้ดัง
เบิ่งยายเราสิเฮ็ดให้เบิ่ง
อิหยัง อิหยัง ยามเครียดปากจูผู้ดัง
เอ๊ะ
แขวแฮงเหยินอยู่
อิหยัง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 
โทรศัพท์พี่พิมพ์ลกจัง
อืม
เออหลายหายหลายขาด
ไม่ห้อย
แต่ยังหอยแน่เนาะอยากแต่บ่วัยรุ่นโอ้ยก็สิโพด
ไม่รู้ อะไรบ้าง
เออ
เอาตัวมันตกไงเอาไปห้อย
นี่ล่ะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ของหนูก็มีเป็นเทสเครื่องเก่า
อืม
แต่มันโยกตั้งแต่โดนละ
ไม่กัดไปทั่วเด้อมันโยกอย่างเงี้ยแม่นสองเล่มเลยอ่ะ
มันโยกสามแรง
กินยามันเนาะยามันลงเลย
ถ้าแถวเกิดใหม่ไม่ใช่เหรอ
ใช่ไม่ไม่อันนี้ อันนี้มันเป็นฟันน้ำนมลูก
น้ำนมเหลือแต่ฟันจริงนะคะเนี่ย
ไม่เออ อันนี้ฟันจริงหรือฟันน้ำนม อันนี้ฟันจริง อันนี้ฟันจริงแต่นี่ฟันน้ำนมมันยังไม่ออก
ไม่เสียว
แก้วมานะ
เราจะได้ใช้ฟันปลอม
ตะกี้ ตะกี้ยันพี่กินบ่ฟันบ่งาม
แต่แมนเครื่องลกลุงลัง
ลุงกี้บอกว่าหยัง
ลูกคิดบอกว่าหาไปย้ายฟันต้องไปน้ำเยอาจจะว่าให้ง่ายก่อน
อ๋อสิจัดฟันให้อีหล่ากับยายอายแต่ให้ใหญ่ก่อน
ไม่แม่ลูก
แต่ว่าต้องไปพร้อมกัน
มึงมาเฮ็ดหยังอ่ะ
ลูกจีขี้ข้านไปอีก ไปเลย
เลยออกไปเลย
ยายตัวไปเลย
ไปเลย
ยายตัวไปเลย
ยายตัวออกไปเลยยายตัวออกไป
เลยออก
เราจะนอนกันสี่
เลย
เลยออกไปเล
คนห้องมันเต็ม
พวกเธอจะนอนกี่คน
ย สี่
สี่คน
สี่คน
ก็หนึ่งสองสามสี่ก็มีเด้
เน่สี่นะพี่
ไม่พี่พี่พิมพ์ไง
ตายแล้วฉันเป็นส่วนเกิน
ห้องเต็มแล้วมามีออก
เจ้าของห้อง
ก็นี่ไงเอาพี่ออกไป
ไปนอนนอก
เดี๋ยว
เลย
ออก
ก่อน
สามสี่
นอกนอก
อันนี้ห้องใคร
ห้องหนู
โอ้ชีวิต
มีอะไรตั้งเยอะ
ใส่เจ้าของห้องตัวจริง
สองคนนี้ ทั้งสี่คนนี้เป็นเจ้าของห้องมามีเป็นส่วนเกินออกไปเล
ออกไปเลย
ย
โธ
วันนี้เรามาประท้วง
่ ชีวิตอีชอย
ช่วยกันช่วยกัน
เอาเอามา เอาเอาเอากล้องมาเอามา
ออกไป ออกไป
เอามา